สวัสดีเจ้า
ด เจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่อง Entertain Me Official
Entertainee Official
สอบมาก โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ รู้ไหมครับ
ไม่รู้อีกแล้วค่ะ
ไม่ทำอะไรแหละ แล้วก็ปิดคลิปแล้วก็นอนไปเลย เอ อาร์ เอ อาร์ปิดคลิป
ต้องท
เขา
เพราะว่าขี้
ำต้องท
เรียกมา
เกียจ
ำ
เขาเรียกเรามา
วันนี้
โอเค
เออ วันนี้จะเป็น Content Office Syndrome part สอง แต่เราจะไม่ได้มาวิชาการกันนะครับ
เอาอีกแล้ว
เราจะมาเล่นเกมกันนะ ก็คือเราจะมีผู้เข้าแข่งขันสองคน ก็คือเจมส์กับใบเตยนะครับ
จ้า
จ้า
เกมนี้มีชื่อว่า Quick as you can โอเค
จ้า
สำหรับเกม Quick as you can วันนี้นะครับ เราจะมีกติกานะครับ ก็คือ เราจะให้ทั้งสองคนนะครับ ผลัดกันตอบคำถาม
โอ้
ผลัดกันตอบคำถามตามคำถามที่เราเนี่ยมีกำหนดไว้
แม่น่าจะไม่รู้อ่ะแม่
โอ เอ็ม จี
ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งแต่ละข้อก็จะมีเวลาไม่เท่ากัน
ผัดกันตอบคำ
ถ้าสมมุติว่าเวลาหมดที่ใคร คนนั้นจะแพ้อีกฝ่ายจะได้หนึ่งแต้ม
คือก็คือต้องรีบรีบตอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เคยเล่นเคยเล่นเกมนี้ไหม
และ
เหมือนโยนรีบรีบ
เหมือนอย่าง
ใช่
รีบรีบโยน
เหมือนสลับ
category ห้ามซ้ำ
ใช่ห้ามซ้ำใช่ แต่คำถามเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับ Office Syndrome เราจะมีคำถามทั้งหมดนะครับ แปด ข้อด้วยกัน
ว้าว
เดี๋ยวเราจะให้เป่ายิงฉุบนะว่าใครชนะ แล้วก็คนที่ชนะเนี่ยจะได้เลือกว่าจะเอาคำถามข้อไหน
เป่าอิงชู
เอ่อความถูกต้องของคำตอบที่แต่ละคนตอบมาขึ้นกับคนคุมเกม
อ๋อ
ว่าถูกต้องหรือให้ไหม
อื
ไบแอสมันนี่อ่ะ
ม
ใช่ bias นะอ่ะเป่ายิงฉุบกันก่อน
เปล่าเยงแน่แม่ออกช้าหนึ่ง
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่สาจ้า
เป่ายิ
ยอมเลยไหม
งจุบ
เอาใหม่เอาใหม่ย
เป่ายิงิ
ง
จุบเป่า
เวเด้
ยิงฉุบ
ยิงจุบ
อ่าโอเค
เขื่อนชนะ
เดี๋ยวใบเตยจะได้เริ่มก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราให้ทดลองเล่นก่อน
อืม
อันนี้คือคำถามตัวอย่าง
ตึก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 
พร้อมไหมครับ
ดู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 เดี๋ยวไม่กระลิง
ข้อนี้นะครับ ข้อตัวอย่างเรามีเวลาให้ทั้งหมด สามสิบวินาที
หัวแอะแอะสามสี่วิ
นานอยู่เหมือนกันนะ
นานสุดในบรรดาคำถามทั้งหมดแล้ว
ฉันจะดึงเกมแล้วจะดึงสักสิบห้าวิแล้วเธอตอบสิบห้าวิที่อืม
เรามีเวลาทั้งหมดสาม
อืมเนี่ย
นิสัยไม่ดีอ่ะ
เราจะไม่บอกว่าเหลืออีกกี่วินาทีอ้าว
มี strategy
พร้อมไหมครับสำหรับข้อตัวอย่างนะครับ จงบอกเดี๋ยวให้ใบเตยเริ่มก่อนนะ
ว้าว เออความรู้อะกลัว
ว้า
จงบอกชื่อโรคที่นักกายภาพบำบัดสามารถรักษาหรือฟื้นฟูได้ถ้าพร้อมแล้ว
ว ก็สิบสี่
เริ่ม
Myofascial pain syndrome ค่ะ
อ่ะได้
อันนี้คือ patho ใช่ไหม
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
Cervical spondylosis
อ่ะถูกเอา
โอ เอ knee
เออ
Lumbar stenosis
เอาอะไร
Shoulder tendinitis
อ่ะได้
โอ้อะไรอย่างอะ stroke
ได้เอาได้
Bell palsy
ได้เอา
เออ spinal cord injury
อ่ะได้ ได้อะไร
เออ ankle sprain
ได้
Secretion retention
ได้
หมดแล้ว
ตัวอย่างโอเคเมื่อกี้เป็นตัวอย่างนะต่อไป
เย่เริ่มก็เริ่ม
ฮิว
เราจะให้เริ่มเกมจริงๆแล้วนะครับ
เจ้า
เมื่อกี้ใบเตยเป็นคนเริ่มก่อนเนาะเราจะให้สิทธิ์เจมเป็นคนเลือกข้อดีกว่า
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเอาเลขอะไรสี่หนึ่งถึงแปดเอาเลขสี่นะ
สี่ เออ
ไวมาก
ต้องเลือกเลย
ข้อนี้มีเวลาให้ทั้งหมดยี่สิบวินาทีเท่านั้น <laughs> อ่า
ก็นานอยู่
ฟังคำถามนี้นะครับจงบอกวิธีการรักษาโรค Office Syndrome ทั้งที่เป็นเครื่องมือและไม่ใช้เครื่องมือมีเวลาทั้งหมดยี่สิบวินาทีเตรียมตัวนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
Hot pack ค่ะ
Hot pack ได้
Cold pack
Cold pack ได้
อัลตราซาวด์ค่ะ
อัลตราซาวด์ได้
Short wave
Shock wave ได้
เลเซอร์ค่ะ
เลเซอร์ได้
Shock wave
Shock wave ได้
Stretching ค่ะ
Stretching ได้
E S
อี เอส ได้อะไร เร็ว
Deep neck strengthening ค่ะ
Strengthening ได้
Core stabilization จ้ะ
Core stabilize ได้หมดเวลาสำหรับข้อแรกนะครับเจมได้ไปหนึ่งคะแนนอ่าต่อไปงั้นเดี๋ยวสลับกันดีกว่ารอบนี้ให้เจมเริ่มก่อนแล้วใบเตยเป็นคนเลือกข้อ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
หนึ่งถึงสาม
number
ห้าถึงแปด
หนึ่งถึงสามแปดเยอะจังหนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับ
คือได้หยัง
เอา
คือได้หยังเอาข้อหนึ่งคือได้หยัง
ข้อที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเจมส์จะเป็นคนเริ่มก่อนนะ
ยิว
ข้อนี้มีเวลายี่สิบวินาที
พาโถพาโถ
เหมือนตะกี้
อืม
คำถามคือฟังดีๆนะครับบอกชื่อกล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับโรค
ส่วนบน
Office Syndrome
อ่าได้
ว้าว
รวมมือและแขนด้วยเจมส์เริ่มก่อนนะถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่ม
Trapezius
Trapezius ได้
ดึงดึงไว้ก่อนไหมยังไม่อยากพูด
เอาสิเอา
Levator scapulae ค่ะ
อะไรนะ
Levator scapulae ค่ะ
โอเค
bias อีกแล้ว
Rhomboid
Rhomboid
ดึง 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 เอ่อ flexor
Flexor อะไรหมดเวลา
บอกให้เล่นให้แฟร์
โอเคนี่คือผลของการดึงเวลา
นี่คือ คือผู้ชมเขาไม่รู้นะว่าเธออะไม่รู้จริงหรือว่าเธอแกล้งโง่
กำลังดึง
สำหรับรอบนี้นะครับใบเตยแพ้ไปหนึ่งรอบนะครับฉะนั้นเจมส์ได้ไปสองคะแนน
แต่เมื่อฉันลืม
รอบนี้นะครับให้เจมส์เริ่มก่อนให้ให้ให้ใบเตยเริ่มก่อนแต่เจมส์เป็น
อะไรนะงง
โอเค
คนเลือกข้อ
งงง
โอเค
เหลือ สอง สาม ห้า หกเจ็ดแปด
หกเจ็ด
เรียงไปเลยสอง
ข้อที่สองโอเค
เรียงไปเลย
สำหรับข้อที่สองนะครับมีเวลาให้ทั้งหมดสิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับ
อ๋อ นึกว่าห้าวีดอะหันปังอะนี่นะนึกว่าห้าวีดอะได้สัก
อย่าไปเถอะ
สิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับคำถามคือ
สองชื่อเลย
จงบอกการจัดท่าทางหรือ postural correction ไม่ว่าจะเป็นท่านอน
อยากละ
ท่านั่ง
อยากละ
หรือยืนที่ถูกต้องใบเตยเริ่มก่อนนะครับ
อยากละ มาเลยจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
เก็บคาง
เก็บข้างถูก
เอ้เปิดไหล Open Chase
โอเคได้
โอเค
เย่ pelvic pelvic
เพลวิกอะไร
ทิ้วมาข้างหน้า
เออโอเคได้
เฮ้ย
เฮ้ย
elbow เก้าสิบองศา
เออได้
เออ
อ่า
หมดแล้ว
อ้าวมาอยู่ที่ฉันอีกแล้วเหรอ จังหวะเวลาที่จะตลอดเลยเหรอแม่เพื่อนเดียวนี้ก็แบบเออจะได้แล้ว แบบบรึดออกมาเนี่ย
พลังเวล
โอเค
วันนี้เข้ามากับดวงจริงๆนะคะเรดาร์ของเขาเนี่ย
ข้อนี้เจมส์ก็ชนะไปเราได้สามคะแนน
มันอยู่กับ
โอเคสำหรับข้อต่อไปเจมส์เริ่มก่อนบ้างเนาะ
ทาอึมบอน
ดู
โอเค
ทาอึมบอน
ให้ใบเตยเป็นคนเลือกข้อครับ
ทาอึมบอน
เอา
เหลือสาม ห้า หก เจ็ด แปด
แปดค่ะ
ข้อแปดนะครับ
ก็ที่โหลไงเข้าแปด
โอ้ย
แรงมาก
บัฟแรงมากเรามีเวลาให้ทั้งหมดยี่สิบวินาที กับคำถามคือ จงบอกชื่อกล้ามเนื้อ
กำหนึ่งแล้วกำหนึ่งแล้ว
กล้ามเนื้อมา
ส่วนล่าง
เอาละ
ที่เกี่ยวข้องกับโรค Office Syndrome
อ่ะ
โอเค
รวมขาและเท้าด้วยแต่ข้อนี้ต้องตอบให้ดีๆเพราะก็ขึ้นกับการพิจารณาของคนคุมเกมเหมือนกันถ้าตอบกล้ามเนื้อที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ make sense เราก็จะไม่ให้
ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ่า
โอเค
เจมเริ่มก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มค่ะ
เริ่ม
Hip flexor
hip flexor ได้
Gluteus ค่ะ
gluteus ได้อ่ะ
กูเตี้ยเหนียว
Gluteus maximus ก็ได้
Hamstring
อ่ะ hamstring ได้เอา
ทำไมไวทำไมต้องไวขนาดนี้อ่า paraspinal muscle ค่ะ
เออได้
ควาเดตุลาบลูม
ปัจจาระรูป ได้
Quadriceps muscle ค่ะ
อะไรนะ
Quadriceps muscle ค่ะ ไม่ได้
quadriceps
Piriformis
quadriceps ก็ยังไม่ชัดนะครับแต่ piriformis ได้นะข้อนี้ก็แพ้ไปอีกเหมือนกั
รับเร็วโยนเร็ว รับเร็ว
น
โยนเร็วรับเร็วโยนเร็ว
โอเคเจมได้ไปสี่คะแนนผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับก็คือเจมได้ไปสี่คะแนนทีนี้เราจะมาทำให้เกมมันน่าตื่นเต้นขึ้น
เออ
ยังอีกเหรอยังไม่ตื่นเต้นอีกเหรอ
เออ
สำหรับข้อต่อไปนะครับจะได้คะแนนสามคะแนนถ้าตอบถูก
อืม
นะข้อต่อไปนี้ก็คือใบเตยจะเป็นคนเริ่มใช่ไหมแล้วเจมเป็นคนเลือกข้อ
อืม อืมหื
อ่าโอเคอ่ะเหลือข้อ
สามไปเลยจ้ะ
อ่าสามไปเลยนะ
เรียงไปเลยจ้ะ
มีเวลาให้ทั้งหมดสามสิบวินาที
โอ้ได้มาสามนี่
โอ้ยนึกว่าสาม ไม่ทันอาปากเลย
สามมาสามได้สามอ่ะ
สามสิบวินาทีนะครับ
สามแล้วสาม
จงบอกสาเหตุของการเกิดโรค OFFICE SYndrome
สาเหตุปะล่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เล่นโทรศัพท์มือถือนานเกินค่ะ
ได้
นั่งหน้าคอมนาน
ได้เร็วเร็วเร็วดึงเวลาเหรอดึงเวลาดึงเวลาเหรอ
เปล่า คิดอยู่คิดอยู่
ดึงเวลาเหรอ
ไม่ไม่ยืดกล้ามเนื้อค่ะ
ไม่ยืดกล้ามเนื้อได้อะ
ๆนั่งเอกนั่งทำเอกสารนานๆ
ได้เอ้า
ใช้กล้ามเนื้อเดิมซ้ำๆนาน
ได้เอ้า
โอ้ย
ๆมันซ้ำเปล่าวะ
ไม่ลุกไม่ลุกไปเดินระหว่างทำงาน
เออได้เอ้า
เออก็คือ
เร็ว
ไม่ออกกำลังกายความแข็งแรงกล้ามเนื้อลำตัวค่ะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยว
ไม่จัดให้เหมาะสมไม่จัดพื้นที่ให้เหมาะสมคุณตอบแล้วคุณตอบแล้ว
ไม่ได้
ตอบแล้วตอบแล้ว
เออได้ปะ
ทำไมเธอจะตอบยาวนะ
เอ้ยฉันต้องตอบยาวขนาดนี้เลยอ่ะเออ
เธอก็ตอบยาว
เราต้องใช้เทคนิคตอบยาว
ใบเตยได้ไปสามคะแนนนะครับตอนนี้คะแนนค่อนข้างจะสูสีนะ
สูสีแล้วนะเบียดกันมาเลย
โอเค
คะแนนสูสีแต่ความรู้ไม่สูสีนะจ๊ะ
เมื่อกี้คือข้อหกแต่ทีนี้ข้อหกเกิดอุบัติเหตุก็คือกล้องดับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้อเมื่อกี้คือโมฆะไปเลยแล้วเราก็เหลือเจ็ดข้อแล้วกัน
โอเค
ตอนนี้นะครับก็คือใบเตยสามคะแนนแล้วก็เจมส์นะครับคือสี่คะแนน
โอ้ยชิชิชิ
เหลือห้ากับเจ็ด
เจ็ดค่ะ
เจ็ดนะครับโอ้ย
อยากเจอคนจริงใจและมีไหมแถวนี
อ้าว แต่เจมเริ่ม้เนาะข้อนี้มีเวลาทั้งหมด
อยากเจอคนดี
สิบวินาทีเท่านั้น
โอ้โหฮิว
กับคำถามคือ บอกการแพทย์ทางเลือก
ๆว้าว
ที่สามารถช่วยรักษา Office Syndrome ได้
ว้าว
นอกเหนือจากการทำกายภาพบำบัด
ว้าว
สิบวินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเจมเริ่มนะ เริ่ม
ฝังเข็ม
ฝังเข็ม
แพทย์แผนจีน
แพทย์แผนจีนอ่ะได้
ครอบแก้วครอบแก้ว
ครอบแก้วได้
ดัดดึงกระดูกเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวดึงคืออะไร chiropractic ได้เอ้า
chiropractor
นวดแผนไทย
นวดแผนไทย
ฉันรู้แล้วฉันจับเวลา มันช้าฉันรู้
เออมันสิบวิเนาะ
ใช่
ทำไมเธอคิดอะไรอ่ะมีสิบวิเองอ่ะเธอต้องเล่นเร็วสิ
เออ เออใช่
ข้อนี้เจมได้ไปอีกสามคะแนนของเดิมสี่คะแนนเป็นเจ็ดคะแนน
ตื่นตื่น สี่คะแนนเป็นเจ็ดคะแนน
ข้อสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เจมมีเจ็ดใช่ไหมใบเตยมีสามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ข้อนี้เราเอาไปเลยห้าคะแนน
เออ
เออ
ให้มันขาดเลยดี
ให้มันรู้ไปเลย
เออให้มันรู้ไปเลยข้อนี้ห้าคะแนนนะครับ
กว่า ฉันยอมแพ้ก็ได
ข้อ
้
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี้ง่ายมาก สามสิบวินาทีนะครับจงบอกอาการหรือลักษณะสำคัญของโรคออฟฟิศซินโด้รม
โอ ยเด็บว่ะ
ใบเตยเริ่มก่อนนะครับมีเวลาสามสิบวิถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ปวดตึงคอบ่าสะบัก
อ่าได้ปวดตึงคอสะบัก
มีปวดร้าวลงแขน
ปวดร้าวลงแขน
ชานิ้วมือปลายนิ้ว
ชานิ้วมือ
เฮ้ย
อะไรเร็วเร็ว
แม่รู้แม่อย่าโม้
เร็ว
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้
ปวดหัว
ปวดหัวได้
เฮ้ยปวดหัวใช่หรอ
ใช่ใช่
เราขึ้นหัวแม่
ก็ได้อยู่ออฟฟิศซินโดรมก็ได้อยู่ร้าวขึ้นหัว
ที่ แบบ
อะไรอ่ะ
จุดกดจิบเราขึ้นหัวไง
เร็ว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 
ปวดเบ้าตา
ปวดเบ้าตา เร็ว
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดปวดปวดเอว
ปวดอะไร ปวดเอวได้
หมดแล้ว
เจมได้อีกห้าคะแนนรวมเป็น
สิบสองคะแนน
สิบสอง เกมชนะไป
เย้
วันนี้ผู้ชนะนะครับเราได้ผู้ชนะของเกมคนใหม่นะ
รางวัลคือรางวัลคือ
อ่ารางวัลอุ๊ยเราลืมบอกไปเลย
อุ้ยรางวัลอิซอเหรอ
คนชนะนะครับคนชนะ
อีโซ
สามารถสั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
เฮ้ยจริงปะ
จริง
จริงปะ
ทำไมอันนี้ไม่รู้อ่ะแม่ก็คือแม่
จะให้คนแพ้ทำอะไรดีครับในค่ำคืนนี้
ทำท่าสี่คูณร้อยขวาสิบทีซ้ายสิบที
โอเค อ้าว
จำได้ไหม
คนแพ้มา
เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย
คนแพ้ทำโชว์เลยทำโชว์เลยตอนนี้ภาพกำลังสวย
เร็ว
คือมันต้องใช้
จับเข้าจับเข้า
อ๋อจะจะ
อืม
ทำไม
อ้าว
คอ
ไม่รู้อ่ะ
คอนิ่งๆคอนิ่งๆ
อ๋อนิ่งๆไปแต่ลำตัว
ไปแต่ เออไปแต่แบบ
ไปซ้ายไป
thoracic
สิบทีเหรอ
อ่า
เออหนึ่ง
ท่านี้ช่วยอะไรครับบรรยายไปด้วยบรรยายไปด้วยท่านี้ช่วยอะไรนะ
มันยากมากเลยอ่ะ มันช่วยนะแม่
มันทำให้
มันกล้ามเนื้อมันออกแรง
เขาเรียกว่าสปายอืมสปายมันออกแรงทั้งสองข้าง
ทุกด้านแบบว่า มันออก
แล้วก็จะดึง
กี่รอบแล้ว
มันยากมากเลย
กี่รอบแล้ว
สามแล้ว
สามเองเหรอ
อืม ฉันได้สามเลยสี่
ห้ามเอาไหมแล้วก็วนกลับ
ห้า
โอ้โหมันยากอ่ะ
อ่ะวนกลับวนกลับวนกลับ
มันยากเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นสโค
บอกเพื่อนเป็นสกรูสลังโคดนะครับ
ปวดไปหมดเลยอ่ะ ฮู้
เท่าไหร่ละเจ็ดหรือยัง
สอง
มันแยกส่วนยากมากแม่
สาม
สาม
เฮ้ยเป็นแบบเป็นบทลงโทษที่แบบ
เดี๋ยวนะ มีประโยชน์
มีประโยชน์
ห้า
โอ้
โอ้
นี่เป็นไงบ้างสำหรับเกม Office Syndrome ครับ
ไม่สนุก ไม่สนุก
สนุก
เล่นกับคนไม่เก่งอ่ะไม่สนุก
เออ
แม่ก็คือแม่นะ
มันไม่สูสีปะ
มันง่ายมันง่าย
แม่ก็คือแม่
เออ
ถูกกี่ข้อเองข้อเดียวเอง
ข้อเดียวสามคะแนนด้วย
ถูกหรือเปล่า
เออข้อเดียวแต่สามคะแนน
ถูกหรือเปล่าหรือแค่จังหวะเฉยๆไม่ได้
แต่ก็ถือว่าวันนี้ทุกคนแบบเป็นการทบทวนความรู้ไปในตัวแล้วกันเนาะ
ดีค่ะได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
อ่ะฝากช่องหน่อยช่วงสุดท้ายแล้ว มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็สุดท้ายนี่นะเจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์นะเจ้า กด subscribe นะเจ้าเนาะมีหลายตี้นะเจ้ามีที่ไหนพ่องก็ YouTube นะเจ้า
YouTube ไอจี
ไอ จี นะเจ้าแล้วมีแหม
TikTok
TikTok นะเจ้า แล้วในใน YouTube ต้องกดอย่างแหมก็เจ้า
กด subscribe
บัดใจเจ้า
เอากดกระดิ่งค่ะ
เออแม่นเจ้าเนาะกดจริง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 
จริงจริง คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะคะ
โอ้
เออ
ม่วนมาม่วนยังไงก็บอกกันได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัส
สวัสดีเจ้า
ดีเจ้า